กระซิบบอกเราสวัสดีค่ะ มาชมรถกระบะมือสองราคาประหยัดกันฮะนะคะ รถ isuzu D-max ค่ะ เครื่องยนต์คอมมอนเรลดีเซล สองจุดห้า นะคะ คันนี้เป็นรถปี ศูนย์หก เครื่องดี เกียร์ดี ไม่ไอ ไม่ดัน หน้าหลังเดิมๆ รถไม่มีชนหนักค่ะ แอร์เย็น สีสันดูดี ภาษีไม่ขาด เล่มเอกสารมีครบด้วยนะคะ แม็กสวยครบชุดค่ะ ด้านหลังปูกระบะแล้วนะคะ และติดฟิล์มแล้วค่ะ รถพร้อมใช้ได้เลยนะคะทุกท่าน ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ ราคารถมือสองตามสภาพนะคะ รถกระบะเกียร์ธรรมดาค่ะ พวงมาลัยพาวเวอร์ ขับเบาสบาย เรือนไมล์ขึ้นครบ เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะคะ สนใจคันนี้รถอยู่แถวสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะ สามารถโทรคุยสอบถามหรือนัดดูรถติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ แต่อย่างไรก็ตามควรนัดหมายล่วงหน้าและไปดูตัวจริงด้วยตนเองเพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดี เพราะทางเราก็เพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขาย ในวันนี้ต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ